อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit 4 Lesson 6 วันนี้นะครับเราอยู่ที่ lesson ที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับต่อเนื่องจาก lesson 5 นะครับ reading passage นะครับที่เราอ่านกันเมื่อวานนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนนะครับคำศัพท์ที่เราได้จาก reading passage วันก่อนคำแรกนะก็คือ musical instrument นะครับ musical instrument ก็คือเครื่องดนตรีนะครับนี่ครูพิมพ์ผิดนะเครื่องดนตรีนะครับ ต่อไปคำที่สองนะครับคำที่สองนะครับ great great นะครับ great ก็คือ ยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไป band band ก็คือวงดนตรีนะครับ ต่อไป activity activity คืออะไรครับนักเรียน activity ก็คือกิจกรรมนะครับ ต่อไป number five exercise exercise ก็คือออกกำลังกายนะครับ ต่อไป number six kick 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 แปลว่าเตะนะครับ ต่อไป take care take care แปลว่า ดูแลเอาใจใส่นะครับ number eight นะครับ pet pet แปลว่า สัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อไป fun fun แปลว่า สนุกนะครับและนี่คือคำศัพท์ทั้งหมดนะครับจาก reading passage นะครับใน lesson 5 ทีนี้วันนี้นะครับ lesson 6 นะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่ต่อเนื่องจาก lesson 5 นะครับมาดูข้อที่1นะครับก็คือ listen again to free time fun ก็คือให้เราไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ หัวข้อของ reading passage นะครับก็คือ free time fun ก็คือเวลาว่างที่แสนสนุกนั่นเองนะครับประโยคแรกนะครับ ประโยคขึ้นต้นด้วยประโยคคำถามนะครับ What do you do for fun? คุณทำอะไรสนุกสนุกบ้าง There are many things to do. มีสิ่งต่างๆมากมายเลยให้ทำนะครับ Some children play musical instruments นะครับบางเด็กๆบางคนเนี่ยเล่นดนตรี like the violin or the trumpet อย่างเช่น violin หรือไม่ก็ trumpet นะครับ They can play with friends and make great music นะครับพวกเขาสามารถที่จะไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ทำเพลงขึ้นมานะครับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ Some children are in bands.
บางคนเนี่ยก็ทำเป็นวงเลยนะครับ that practice after school or on the weekends ซึ่งพวกเขาก็จะฝึกซ้อมหลังเลิกเรียนหรือไม่ก็ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ต่อไป some free time activities are good exercise กิจกรรมช่วงเวลาว่างบางอย่างนะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับ Some children do gymnastics นะครับ เด็กบางคนเนี่ยก็จะเล่นยิมนาสติกนะครับ Other children practice karate นะครับ แต่ว่าเด็กบางคนก็ ฝึกคาราเต้นะครับ They can jump and kick high พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะกระโดดแล้วก็เตะสูงๆได้นะครับ A pet is a friend too. สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นเพื่อน ของเราคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ You can take care of your pets นะครับ คุณก็สามารถที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับ You can brush your dog or play with your cat นะครับ คุณก็สามารถที่จะแปรงขนให้สุนัขของคุณ หรือไม่ก็เล่นกับแมวของคุณ Do you have a pet have fun with? คุณมีสัตว์เลี้ยงเพื่อที่จะ เล่นสนุกสนุกกับมันไหมนะครับขอทิ้งท้ายด้วยประโยคคำถามนะครับ นี่คือ reading passage นะครับทั้งหมด ทีนี้หัวข้อที่2นะครับก็คือ ให้เรานะครับ write the free activities, write the free time activities นะให้เราเขียนหัวข้อกิจกรรมในยามว่างนะครับ จากเนื้อเรื่องนะครับ ว่ากิจกรรมอะไรนะครับ ข้อที่1นะครับ You can kick high คุณเนี่ยสามารถที่จะเตะสูงสูงได้ เป็นกิจกรรมอะไรครับ เตะสูงเนี่ยกิจกรรมอะไร นักเรียนก็ลองไปดูในเนื้อเรื่องทีหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่2 You can have fun with animal. You can have fun with animal. คุณสามารถที่จะสนุกกับ สัตว์นะครับนี่คือกิจกรรมอะไรนะครับ You can make great music นะครับ คุณสามารถที่จะทำเพลงได้ดีเยี่ยมเลยนะครับคือกิจกรรมอะไรนะครับ และสุดท้ายนะครับ You can get good exercise นะครับ คุณสามารถที่จะออกกำลังกายได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับมาดูนะครับ ข้อที่3เนี่ยเขาให้เราเนี่ยเขียน นะครับ กิจกรรมยามว่างที่เป็นของเราเองนะครับ ลองเขียนดู 3 อย่างนะครับ ว่าเราทำอะไร แล้วก็สุดท้ายข้างล่างนะครับ หลังจากที่เราเขียนในข้อที่ 3 เสร็จนะครับ เราก็เอามาเรียบเรียงนะครับ เราเอามาเรียงนะครับ เป็นบทความนะครับเขาขึ้นต้นมาให้ว่า free time is fun ช่วงเวลาว่างเนี่ยมันสนุกนะ แล้วก็ I ขึ้นต้นประธานด้วย I นะครับเราก็ต่อเลยนะครับว่า I เนี่ยฉันเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับต่อโดยเอาข้อมูลจากข้อที่3เมื่อกี้มาต่อลงไปในนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับใน lesson 6 ในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again lesson unit 4 lesson 7 to 8 นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ lesson หน้าคือ7 ถึง 8 นะครับสำหรับนี้ก็ goodbye.